สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับที่น่าที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า เป็นเรื่องที่มีกระแสโด่งดังมากๆณขณะนี้นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ของทาง Viu Original อีกด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Doom at Your Service นั่นเองนะครับ
하게 살 자신이 없어.
그러니까 선택해. 세상과 너를.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Doom at You Service นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของทัคดงกยองนะครับที่รับบทโดยพัคโบยองนะครับเธอนะครับเป็นบรรณาธิการสาวนะครับของบริษัทนิยายออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับที่พบว่าตัวเองอ่ะมีเนื้องอกในสมองนะครับแล้วก็กำลังจะตายในเร็วๆนี้นะครับที่เธอเองนะครับได้บังเอิญไปเผลอนะครับไปขอพรเรียกมยอนมังนะครับที่รับบทโดยซออินกุกนะครับตัวตนนะครับที่เป็นตัวแทนของหายนะในโลกนั่นเองนะครับที่จะต้องมาทำสัญญากับเขาเป็นเวลา หนึ่งร้อย วันนะครับก่อนที่เธอจะตายนะครับเพื่อที่จะได้ขอพรในการนำหายนะมาสู่โลกนะครับ โดยแลกกับการที่มยอนมังนะครับจะช่วยให้เธอนะครับไม่ต้องเจ็บปวดจากการป่วยนั่นเองนะครับ ความรักนะครับของหญิงสาวนะครับกับตัวตนที่อยู่ในระดับพระเจ้าครับจึงเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service นั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service นะครับหรือว่าชื่อภาษาเกาหลีที่ยาวมากๆเรื่องหนึ่งนะครับที่แปลเป็นไทยง่ายๆว่าเมื่อหายนะมาอยู่ที่หน้าประตูบ้านฉันนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นเป็นเรื่องที่มีกระแสฮอตฮิตณตอนนี้มากๆนะครับที่โดดเด่นเรื่องเคมีของคู่พระนางที่เป็นเคมีสาธารณะมากๆเลยนะครับระหว่างนักแสดงนำทั้งสองคนนั่นก็คือตัวซออินกุกแล้วก็พัคโบยองนั่นเองนะครับทำให้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมก็ได้มีโอกาสมาดูสักทีนะครับหลังจากที่ต่อคิวไว้นานมากๆแล้วนะฮะก็เนื่องจากตัวละครเรื่องนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเอาแค่ตัวละครหลักนะล่อไปห้าตัวแล้วนะครับงั้นก็เลยถือโอกาสนะครับขอแนะนำตัวละครก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเข้าไปถึงในส่วนของในเรื่องนะครับคนแรกก็คือตัวพัคโบยองนะครับซึ่งในรอบนี้นะตัวเธอเองก็มารับบทตัวทัคดงกยองนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับพัคโบยองนะครับเป็นนักแสดงสาวที่โอ้โหหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับความน่ารักของเธอนั่นเองนะครับซึ่งผลงานที่โดดเด่นของเธอที่ผมเคยดูและชอบมากๆก็คือเรื่อง Oh My Ghost นั่นเองนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดที่เพิ่ง on air ไปนะครับก็คือเรื่อง Abyss นั่นเองนะครับ กับอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้มาเป็นพระเอกของเรื่องนี้นั่นก็คือตัวซออินกุกนะครับที่รับบทเป็นมยองมังนะครับซึ่งซออินกุกเองนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ดูผลงานที่เขาเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องที่เขาเล่นล่าสุดก็คือเรื่อง The Smile Has Left Your Eyes นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะซออินกุกอ่ะเคยไปเป็นแขกรับเชิญนะครับที่ไปโผล่ในเรื่อง Abyss ที่พัคโบยองแสดงด้วยนะครับในช่วง อี พี แรกๆนั่นเองนะครับที่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือยมทูตนะฮะที่เป็นคนที่เอาลูกแก้วมาให้พระเอกนั่นเองนะครับ กับอีกสามตัวละครนะที่ผมเรียกว่าเป็นคู่รองแล้วกันนะครับที่เป็นรักสามเศร้าของคู่รองครับก็ขออนุญาตเริ่มจากตัวนาจีนานะครับที่รับบทโดยชินโดฮยอนนะครับตัวนาจีนาก็บทบาทของเธอก็คือจะเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์นะครับที่อยู่ในสังกัดของนางเอกนะครับแล้วก็นางเอกเป็นผู้ดูแลเธอนั่นเองนะครับซึ่งตัวชินโดฮยอนนะครับที่เป็นนักแสดงในบทนี้ครับก็มีผลงานล่าสุดนะครับก็คือเรื่อง Into the Ring นั่นเองนะครับซึ่งเป็นบทของเพื่อนนางเอกนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนั่นเองนะครับกับอีกสองตัวละครครับที่ขอแนะนำไวๆเลยนะครับคนที่สองนะครับนั่นก็คือตัวชาจูอิกนะครับที่รับบทโดยอีซูฮยอกนะครับซึ่งในบทบาทของตัวชาจูอิกก็คือจะเป็นหัวหน้านะครับของแก๊งบกที่เป็นหัวหน้าของนางเอกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นจูบแรกของตัวนักเขียนนาด้วยนะครับผลงานล่าสุดของนักแสดงอีซูฮยอกก็คือเรื่อง Born Again นั่นเองนะครับและแล้วนะก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับของห้าตัวละครหลักนะครับนั่นก็คือตัวอีฮยอนกิวนะครับที่รับบทโดยคังแทโอนะครับซึ่งแน่นอนครับนักแสดงหนุ่มท่านนี้ครับเราดูกันมาหลายเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เรื่องล่าสุดที่เขาเล่นก็คือเรื่อง Run On นั่นเองนะครับวิ่งนำรักนะครับ ตัวฮยอนกิวนะครับก็จะเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่เป็น roommate กับหัวหน้าชานะครับแล้วก็เป็นรักแรกของนักเขียนนาด้วยนะครับก็ เราก็มาต้องมาดูครับว่ารักสามเศร้าของคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับของคู่รองนะครับมาทีนี้หลังจากที่แนะนำตัวละครเบื้องต้นไปแล้วนะครับเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักของเรื่องนี้เลยนะครับก็เนื้อเรื่องหลักครับมาเขาจะเล่านะครับถึงตัวนางเอกของเรานั่นก็คือตัวทักดงกยองนะครับซึ่งรับบทโดยพัคโบยองนะครับเธอนะครับเป็นบรรณาธิการสาวนะครับก็คือบกครับบกสาวที่ดูแลพวกนักเขียนนิยายออนไลน์นะครับแล้วก็มีนักเขียนที่เธอต้องดูแลหลายคนเลยนะครับซึ่ง background ของตัว ดงกยองเนี่ยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคร้ายมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะว่าเธอนะครับเสียพ่อแม่เธอไปตั้งแต่ตอนเธอยังเด็กๆเลยครับเหลือแค่เธอกับน้องชายของเธอสองคนนะครับและสิ่งที่เธอทำก็คือว่าเธอจำเป็นจะต้องอดทนนะครับแล้วก็กลั้นน้ำตาของเธอไว้นะครับเพื่อที่ต้องเข้มแข็งเพื่อดูแลตัวเองแล้วก็น้องชายของเธอให้อยู่รอดต่อไปได้นะครับทำให้ตัว character ของดงกยองก็เลยจะเป็นผู้หญิงที่ strong มากๆแล้วก็พยายามที่จะฝืนเข้มแข็งเพื่อที่จะไม่ได้แสดงความอ่อนแอของตัวเองออกมานะครับแล้วก็ทำใช้ชีวิตของเธอเรื่อยมานะครับจนกระทั่งถึงวันที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องก็คือว่าเธอได้ตรวจพบนะครับว่าเธอมีเนื้องอกในสมองนะครับซึ่งไอ้เนื้องอกที่เธอเจอเนี่ย ชื่อทางวิทยาศาสตร์มันยาวไปนิดนึงนะครับไกลโอบลาสโตมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นเนื้องอกประเภทที่เป็นมะเร็งสมองเลยนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสรอดคือต่ำมากเลยนะครับซึ่งสิ่งที่เธอได้ยินจากหมอมาก็คือว่าถ้ารักษาอยู่ได้ปีนึงแต่ถ้าไม่รักษาเลยก็อยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับทำให้ ตัวเธอเองนะครับที่ ยัง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรผมใช้คำว่าปลงชีวิตแล้วอ่ะก็คือแบบก็ก็ไม่ต้องรักษาก็ได้ก็สามเดือนตายก็ตายอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคนที่แบบยอมรับความเป็นจริงได้เร็วมากๆเลยนะครับแต่ว่าโชคชะตาก็ยังกลั่นแกล้งเธอไปอีกนะครับเพราะว่านอกจากที่ตรวจพบว่าตัวเองกำลังจะตายแล้วเนี่ยเธอยังพบอีกว่าแฟนที่เธอคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นแฟนที่มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจริงๆอ่ะเธอเป็นแค่เมียน้อยนะครับทำให้ก็ช็อกโลกไปอีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องแบบน้องชายที่แบบไม่ยอมโตสักทีเรื่องหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆนะแล้วแถมที่ทำงานก็คือ งานก็น่าเบื่อและแถมเจอท่านประธานบริษัทที่แบบนิสัยไม่ดีด้วยครับทำให้แบบชีวิตเธอคือแบบย่ำแย่มากๆครับแล้วเธอถึงจุดที่แบบเออไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรทำนองนี้นะครับสุดท้ายอ่ะมันก็เป็นช็อตที่แบบมันมีดาวตกมาตอนในตอนกลางคืนนะครับแล้วเธอก็ได้ขอพรกับดาวตกว่าแบบว่าช่วยทำให้โลกแตกไปเลยนำหายนะมาสู่โลกสักทีหนึ่งนะฮะซึ่ง ปกติมันก็อาจจะเป็นพล็อตธรรมดานะครับว่าแบบเออคนมันแบบหมดอาลัยตายอยากแล้วก็แค่แบบอยากจะระบายออกมาแต่จริงๆอ่ะมันเป็นความต้องการจริงๆของเธอนะครับเพราะว่าการขอพรครั้งนี้ของเธอครับมันได้ไปถึงหูนะครับของตัวตนที่เป็นตัวแทน ของหายนะนะครับอย่างมยอนมังนั่นเองนะครับซึ่งตัวมยอนมังก็รับบทโดยซออินกุกนั่นเองนะครับมยอนมังนะครับหรือว่าถ้าแปลชื่อตรงตัวเลยก็คือหายนะนะครับ ตัวหายนะตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวตนที่มีหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลหายนะต่างๆที่เกิดในโลกนะครับเพราะว่าหายนะทุกอย่างที่เกิดบนโลกคือความรับผิดชอบของเขานะครับแต่ว่าเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าตัวเขาเองไม่ได้มีพลังในการสร้างหายนะนะครับแต่ว่าหายนะมักจะมาเกิดอยู่รอบๆตัวเขามากกว่านะครับจนวันหนึ่งนะครับที่เขาได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการตัวเขานะครับในการไปสร้างหายนะให้กับโลกนะครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับเมื่อมยอนมังก็ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านเธอแล้วก็เข้ามาสู่ชีวิตของตัว ดงกยองนั่นเองนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเงื่อนไขของการขอพรครั้งนี้ก็คือว่าสุดท้ายแล้วอ่ะนางเอกนะครับจำเป็นจะต้องมาขอพรในการที่ทำให้โลกล่มสลายโลกเกิดหายนะโลกแตกอะไรว่าไปนะครับโดยที่แลกกับการที่ตลอดหนึ่งร้อยวันที่นางเอกเหลือชีวิตอยู่เนี่ยมยอนมังครับจะคอยปกป้องเธอไม่ให้เธอบาดเจ็บไม่ให้เธอมีการเจ็บจากอาการปวดเนื้องอกในสมองอะไรทำนองนี้ครับโดยการที่จะต้องมาคอยชาร์จพลังโดยการจับมือกัน แน่หาจังหวะให้พระเอกนางเอกมีจังหวะสวีทได้เก่งมากเลยครับก็คือพระเอกนางเอกต้องจับมือกันทุกวันนะครับเพื่อยื้อชีวิตนางเอกไว้จนกว่าครบร้อยวันที่นางเอกตายนั่นเองนะครับแต่ว่ากรณีที่ นางเอกนะครับยกเลิกสัญญานะครับหรือว่าผิดสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยสิ่งที่จะเจอก็คือว่า คนที่เธอรักที่สุดก็จะเสียชีวิตแทนนั่นเองนะครับมันจึงเป็นเงื่อนไขที่นางเอกก็รู้สึกว่ารับไม่ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายนางเอกก็เลยหาวิธีการแก้เกมด้วยการที่แบบว่าถ้างั้นน่ะฉันขอรักนายแล้วกันมยอนมังเพราะว่าสุดท้ายนายจะได้ตายแทนทำนองนี้ครับซึ่งมยอนมังผู้ซึ่งแบบไม่ได้มีอารมณ์รู้สึกความรู้สึกร่วมอะไรทั้งนั้นก็แบบว่าก็มาดิมารักผมจนแบบเลือกที่จะให้โลกแตกแทนแล้วกันโอ้โห คือแค่นี้คือผมแค่รู้สึกว่าแบบแค่แค่คอนเซ็ปต์ประมาณนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับส่วน ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงช่วงรีวิวนะครับก็ขออนุญาตนะครับมาพูดถึงบทของแก๊งคู่รองกันก่อนนะครับซึ่งเป็นคู่ที่ผมถือว่ามีดีกรีพอๆกับคู่หลักเลยนะครับเพราะจริงๆผมก็ชอบดูคู่รองเหมือนกันนะฮะก็ คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับก็คือตัวนาจีนานะครับหรือว่านักเขียนนานะครับที่รับบทโดยชินโดฮยอนนะครับตัวนักเขียนนาก็คือจะเป็นนักเขียนนิยายสาวนะครับที่ใช้นามปากกาว่าอีฮยอนนะครับซึ่งคุณคุณชื่อใช่ไหมครับว่าอีฮยอนคือใครนะฮะซึ่งเธอก็เขียนนิยายแนวแบบรักๆใคร่ๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นนักเขียนที่ ตัวดงกยองดูแลอยู่นะครับแล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่สนิทกันมากเลยนะครับจนถึงที่แบบว่าเหมือนจะเป็นพี่สาวน้องสาวกันมากกว่าจะเป็นบกกับนักเขียนด้วยซ้ำไปนะครับซึ่ง ตัวนักเขียนนาเองครับก็ประสบปัญหาอยู่ว่าเป็นนักเขียนที่อยู่ในขาลงนะครับเพราะว่า เธอมีปัญหาเรื่องการ set up ตัวละครครับโดยเฉพาะตัวละครพระเอกนะครับเพราะว่าตัวละครพระเอกที่เธอใช้ในนิยายมักจะเป็นตัวละครซ้ำๆซ้ำๆนะครับเพราะว่า พระเอกที่เธอใช้อ้างอิงมาจากแฟนเก่าของเธออ่าซึ่งแน่นอนครับก็คือไอตัวอีฮยอนกิวนะฮะชื่ออ่านยากมากเลยนะครับอีฮยอนกิวเนี่ยนะครับที่เป็นแฟนเก่าของเธอที่เคยคบกันตอนเรียนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเลิกลากันไปแล้วนะครับซึ่งพล็อตของคู่นี้ครับมาเริ่มต้นช่วงที่มันจะมีการคล้ายๆกับ reunion นะครับหรือว่านัดเพื่อนเก่ามาคุยกันนะครับแล้วก็ตัวนาจีนาครับจะได้มาพบกับตัวไอฮยอนกิวนะครับที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับแล้วทั้งคู่ครับเคยเลิกลากันไปด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ชัดเจนครับทำให้ตัวนาจีนาค่อนข้างจะขุ่นเคืองมากๆไม่ชอบมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับปมที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าจริงๆอ่ะไอตัวฮยอนกิวเนี่ยครับมันเป็น roommate นะครับกับตัวหัวหน้าชาจูอิกของเรานั่นเองนะครับซึ่งหัวหน้าชาก็คือทำงานอยู่กับตัวดงกยองของเรานะครับตัวหัวหน้าชาครับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเขียนนาก็คือว่านอกจากเป็นบกกับนักเขียนแล้วเนี่ยตัวหัวหน้าชาเองครับก็เคยเป็นจูบแรกนะครับของนาจีนาด้วยนะครับซึ่งเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้บอกยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้จากในเนื้อเรื่องแล้วก็คือว่าตัวหัวหน้าชาเนี่ยน่าจะชอบนาจีนาอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่รู้เรื่องทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเขานะครับเป็น roommate นะครับของแฟนเก่าของนักเขียนนาด้วยทำให้เขาเองก็เหมือนกับเป็นรักสามเศร้าว่าแบบเฮ้ยเขาเองก็ชอบนักเขียนนาอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือรู้ข้อมูลของไอตัวเฮยอนจูแล้วอะแต่ก็คือทำอะไรมันไม่ได้นะครับก็แบบได้แต่แบบ มองแบบคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าอ่าสามตัวละครนี้สุดท้ายอ่ะนักเขียนนาครับจะเลือกแฟนเก่าที่เลิกเลิกลากันไปแบบไม่ชัดหรือว่าเป็นพระเอกคนใหม่นะฮะหรือว่าเป็นหัวหน้าชาของเรานี่เองนะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเคมีหลายๆอย่างคือมันลงตัวมากแล้วก็โอ้โหนักแสดงแต่ละคนก็คือคัดออกมาดีมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับก็คือหลังจากที่ผมดูไปตอนนี้มีทั้งหมดหกตอนเนาะหก อี พี แล้วนะครับสิ่งที่รู้สึกอย่างแรกๆเลยก็คือผมชอบพล็อตเรื่องมากเลยผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเอ่อพล็อตแนวโรแมนติกแฟนตาซีอะไรทำนองนี้ครับมันจะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมีคอนเซปต์คล้ายๆกันก็คือว่า คู่พระนางเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์กันบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขหรือเอ่อความสัมพันธ์ในอดีตนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับสำหรับผมเมื่อเทียบกับเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Goblin อ่าหรืออ่า Tale of the Nine Tails ก็ได้นะครับซึ่งทั้งคู่มันจะเป็นตัวเอกที่มีพลังเวอร์ๆทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นแฟนตาซีจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่า อย่างเคสของ ลุงยักษ์ของเราเนี่ยในกอบลินเนี่ยก็คือแน่นอนครับมันวัตถุประสงค์มันชัดเจนก็คือเขาอ่ะต้องการหาเจ้าสาวของเขามาดึงดาบที่ปักหน้าอกของเขาออกไปนะครับเพื่อที่เขาจะได้หลุดจากคำสาปคำสาปนี้นะครับซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าปลายทางของตัวละครเหล่านี้มันน้ำตาแตกแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายคือดึงดาบปุ๊บพระเอกคือตายไงแต่ว่าพระเอกกับนางเอกคือเริ่มรักกันแล้วอะไรทำนองนี้หรือเรื่อง Tale of the Nine Tails นะครับก็อย่างอียอนเองครับก็ชัดเจนครับคือคือเขาพยายามตามหารักแรกของเขาที่เสียไปแล้วนะครับซึ่งสุดท้ายมันก็ชัดเจนครับว่าเออโอเคคู่ระหว่างจิ้งจอกเก้าหางกับมนุษย์อาจจะเข้ากันไม่ได้อุปสรรคโน่นนี่นั่นอะไรทำนองนี้แต่เรามันเป็นอะไรที่เราเข้าใจได้ครับว่าสุดท้ายเรื่องมันจะจบยังไงแต่เคสเนี้ยมันใหม่ครับตรงที่ว่าเอ่ออย่างมยอนมังนะครับหรือผมเรียกว่าเป็นเทพแห่งหายนะแล้วกันคือตัวเทพแห่งหายนะครับมันคือตัวตนที่อยู่ระดับเทพเจ้านะครับซึ่งเขาเองก็จะไม่มีความรู้สึกแบบมนุษย์เลยเขาไม่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับเพราะว่าอย่างตัวมยอนมังเองอ่ะก็ เหมือนมีตัวตนเพื่อทำหน้าที่เท่านั้นเองเขาไม่ได้มี ความฝันไม่ได้มีความรู้สึกไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเลยนะครับแทบจะบอกว่าเขามีชีวิตอยู่แบบไปวันๆด้วยซ้ำไปนะฮะจนกระทั่งที่มีตัวละครอย่างนางเอกที่ถูกโยนเข้ามาหาเขานะครับซึ่งมันเหมือนเป็นโชคชะตาที่เล่นตลกนะผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะต่างคนต่างอยู่เรื่องก็ไม่เกิดแล้วครับจนกระทั่งที่แบบว่าโชคชะตานำพาให้คนทั้งคู่มาเจอกันนะครับทำให้มยอนมังเนี่ย ผมเดาว่าพล็อตหลังๆมันก็คือลักษณะที่เขาคงเริ่มมีความรู้สึกแบบมนุษย์มากขึ้นแล้วก็เริ่มรักนางเอกเนี่ยนี่แหละครับแล้วมันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความดราม่าขั้นสุดนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพล็อตอันนี้น่าสนใจแล้วแถมการเริ่มต้นของความรักไม่ได้เกิดจากความรักจริงๆด้วยนะครับเพราะว่านางเอกไม่ได้อยากรักพระเอกเพราะว่าเออรักเขาจริงๆแต่แค่แบบว่าอยากรักเพราะว่าอยากให้พระเอกตายเฉยๆเพราะจะคนอื่นที่เธอรักจริงๆจะได้ไม่ตายเออมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบเออแปลกดีนะฮะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องเอ่อบอกตามตรงเลยครับว่าช่วงแรกๆครับผมมีปัญหากับการดูซีรีส์เรื่องนี้มากเลยเพราะว่าผมไม่เข้าใจครับผมผมไม่เข้าใจว่าเออตัวละครสองตัวเนี้ยเขาต้องการทำอะไรกันแน่เพราะว่าตอนที่ผมดูไวๆรอบแรกอะผมรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเงื่อนไข ในสัญญาของคู่นี้มากๆเลยทำให้บางฉากหรือบางตอนน่ะ ผมเข้าไม่ถึงครับผมไม่ค่อยอินกับตัวละครเลยนะครับทั้งๆที่โหนักแสดงสองคนนี้คือดีจริงนะผมบอกเลยว่าทั้งพัคโบยองที่ผมดูผลงานเธอมาหลายเรื่องแล้วแล้วความน่ารักความสวยของเธอเรื่องนี้คือมาเต็มใครเห็นเธอยิ้มคือตายอันนี้ชัดเจนซออินกุ๊กไม่ค่อยเห็นผลงานมาก่อนก็จริงแต่เรื่องนี้คือทำไมมันหล่อจังครับ <laughs> ทำไมมันหล่อจังครับคนอะไรโอ้โหเป็นแบบผู้ชายสายแบดบอยที่โคตรเท่เลยนะครับยิ่งคนอะไรคาบบุหรี่ยังหล่อเลยนะฮะอันนี้ผมละไว้ในฐานที่เข้าใจนะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนผมแหละว่าคู่นี้คือคัด character มาโคตรดีเลยนะครับแล้วแถมเวลาเขาเข้าคู่กันอ่ะมันเป็นอะไรที่เคมีดีมากๆเลยแต่ผมไม่อินครับ ผมมีปัญหาว่าผมไม่อินช่วงแรกๆครับซึ่งผมก็พยายามจะไปหาข้อมูลแล้วว่าผมมีปัญหาคนเดียวหรือเปล่าผมก็เลยไปเจอว่าแบบหลายๆคนก็งงเหมือนกันว่า การดำเนินเนื้อเรื่องละกันของตัวละครคู่นี้มันแปลกๆทำไม นางเอกถึงตัดสินใจแบบนี้ทำไม พระเอกถึงทำแบบนี้ทำไมนางเอกถึงพยายามที่จะต้องรักพระเอกในเมื่อการขอพรอ่ะมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอก็ขอพรไปสิมันจะได้จบอะไรทำนองนี้ฮะผมก็เลยพยายามที่จะไปดูอีกรอบนึงนะครับไปวนดูมาอีกรอบนึงเพื่อจะมาทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องใหม่นะครับแล้วก็พยายามจะไปหารีวิวหลายๆที่มาดูนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ตรงนี้นะครับถ้าใครที่ดูไล่ตามผมมาแล้วเนี่ยยังงงอยู่ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์นะฮะคุณมาฟังพล็อตที่ผมสรุปมาให้ก่อนนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบว้าวเลยคือแบบพอเข้าใจคอนเซปต์ปุ๊บเนี่ยผมเปลี่ยนมุมมองในการดูไปเลยว่าแบบโห คือคู่นี้มันแบบมันดีมากจริงๆนะคือเคมีดีจริงๆแล้วแบบโหการที่เขามีเลิฟซีนแต่ละฉากมันสะเทือนใจมากๆเลยนะฮะโอเคผมอธิบายแบบนี้แล้วกันก็คือ เบื้องต้นนะฮะก็คือตัวนางเอกครับอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกๆเลยว่าอ่าลักษณะการใช้ชีวิตของเธอคือเธอใช้ชีวิตแบบไปวันๆเหมือนกันคือเธอปลงชีวิตขั้นสุดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เธอใช้ชีวิตมาในแบบที่เธอไม่เคยต้องการเลยนะครับเธอมีหน้าที่ในการหาเงินทำงานหาเงินเพื่อจะไปเลี้ยงดูครอบครัวของเธออย่างน้องชายคนเดียวของเธอเท่านั้นนะฮะเพราะงั้นเรื่องความรักเรื่องความฝันอะไรต่างๆไม่มีนะฮะทำให้พอถึงจุดที่เธอกำลังจะตาย สังเกตนะครับว่าตัวละครแบบนางเอกก็คือว่าเลือกที่จะไม่ยื้อชีวิตต่อถึงแม้ว่ามันจะยืดชีวิตได้อีกหลายเดือนก็ตามแต่เธอเลือกที่จะแบบว่าอืมก็ตามนั้นแหละครับ ก็คือตรอมตายไปเลยแถมถึงขั้นที่ไปถ่ายรูปหน้าศพรอไปแล้วครับก็นั่นหมายความว่าตัวละครของนางเอกก็คือแบบปลงชีวิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เธอมาเจอมยอนมังนะครับคือความแปลกใหม่ในชีวิตของเธอมันคือความหวังเล็กๆน้อยๆครั้งใหม่ของเธอครับทำให้เธอจึงมีการตัดสินใจแปลกๆหลายๆอย่างอย่างเช่นทำไมไม่ขอเรื่องเงินก็แบบว่ามันไร้สาระไปอ่ะมันมีสิ่งบางอย่างที่เธอต้องการมากกว่านั้นนะครับหรือว่าแม้แต่ว่าไปชวนพระเอกเข้าไปนอนด้วยมาอยู่กับฉันไหมมาจูบไหมเพราะว่าส่วนใหญ่คือนางเอกไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ครับแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่นางเอกต้องการจริงๆก็ได้ครับมันก็เลยเป็นอะไรที่เออมันก็เริ่ม make sense แล้วแหละว่าคนมันกำลังจะตายอ่ะมันอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับอันนั้นช็อตหนึ่งนะครับทำให้ logic เรื่องที่ว่านางเอกตัดสินใจอะไรแปลกๆอ่ะผมไม่ติดขัดละผม get เลยอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องคำอธิษฐานของนางเอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อตอนแรกผมงงว่าสุดท้ายอ่ะพวกพรที่สามารถขอได้มันก็จะเป็นแบบเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องความมีชื่อเสียงอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันเป็นเรื่องดีๆครับทำไมตลอดหก อี พี นางเอกถึงไม่อยากขอ เพราะว่าสังเกตนะครับนางเอกก็จะไปถามชาวบ้านว่าแบบเออถ้าเกิดมีโอกาสขอพรข้อนึงจะขออะไรหรือถ้าเกิดมีชีวิตเหลืออีกร้อยวันต้องการจะขออะไรทำนองนี้ ซึ่งหลายๆครั้งก็ทำให้เรางงว่าอ้าวก็จริงๆขอเงินก็ได้นี่ขอนู่นขอนี่ก็ได้นี่ทำไมไม่ขอนะฮะกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าทั้งเรื่องเลยครับก็คือนางเอกพยายามที่จะรักมยอนมังเพื่อที่จะให้เขาตายเออก็เลยงงๆว่าแบบทำไมที่ถึงต้องเลือกปฏิเสธพรเพื่อทำให้ ผิดสัญญาแล้วให้คนที่รักตาย ซึ่งเคสนี้ก็คือเธอเลือกที่จะให้ตัวมยอนมังตายแทนนั่นเองนะครับ ก็เลยแบบหลายๆที่งงๆนะครับ ผมก็เลยย้อนกลับไปดูเรื่องอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปว่ามันจะมีพรข้อหนึ่งนะครับที่ยังไงก็ต้องเกิดก็คือการขอให้เกิดหายนะกับโลกหรือโลกแตกนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ตอนที่นางเอกขอกับ ดาวตกแล้วนะครับ มันเป็นข้อที่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าระหว่างนั้นนะครับที่นางเอกกำลังตกใจกำลังมึนอยู่ว่าแบบว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับชีวิตฉันนะพระเอกนะครับ คนที่ไม่เคยมีคนต้องการเขามาก่อน ไม่เคยมีคนอธิษฐานกับเขามาก่อน เขาก็แบบว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องทำสัญญากับคนนี้ให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเป็นช่วงแบบลดแลกแจกแถมนะครับ เพราะฉะนั้นก็แบบว่าเฮ้ยมาดิเดี๋ยวช่วยระงับความเจ็บปวดให้ เอ้ยมาดิเดี๋ยวให้ขอพรเพิ่มอีกข้อนึงอ่ามันจะเป็นฉากที่พระเอกปลอมตัวเป็นคนขายคิมบับมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยขอได้ข้อนึงที่แบบไม่เกี่ยวกับไอ้ที่ตอนเมาอ่ะอ่ามันก็เลยทำให้ผมเข้าใจได้ครับว่าจริง ๆ แล้วอ่ะนางเอกสามารถขอพรอะไรก็ได้ข้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าการขอพรข้อนี้มันทำให้เอ่อมันส่งผลกับไอพรเรื่องโลกแตกคู่กันด้วยนะครับ มันก็เลยอ้อโอเคเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะนางเอกก็เลยแบบว่า งั้นไม่ขอพรดีกว่า งั้นไปรักเมียนมังดีกว่า เพื่อที่จะให้เมียนมังมันตายตายไปเลยอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งจริง ๆ ตัวเมียนมังเองก็รู้สึกว่าแบบเออก็มาดิ เพราะว่าเขาเองก็แบบมีชีวิตไปวันๆอยู่แล้ว การที่เขาจะตายสักคนก็ไม่น่ามีผลอะไรนะครับ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ของเรื่องตอนแรกที่ผมสรุปมาแล้วผมเริ่มเข้าใจแล้ว ทีนี้ที่ทำให้ผมประทับใจและผมช็อกมากๆก็คือว่าคุณลองคิดต่อนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ไอ้คู่นี้มันทำนองว่าแบบยังไม่ได้รักกันจริงไง มันก็เลยแบบว่าเหมือนท้ากันแบบเฮ้ยมารักดิมารักดิฉันจะรักนายอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าลองคิดว่า เมื่อทั้งสองคนนี้รักกันจริง ๆ แล้วนะครับ ทีเนี้ย choice นางเอกเหลืออะไรบ้างครับ ก็คือสมมุติว่ากรณีที่รักกันแล้วนะครับ ถ้ารักกันแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้านางเอกเลือกที่จะเก็บเมียนมังไว้นะครับ ก็คือเขาจะต้องไม่ตายนะครับ เพราะงั้นเธอต้องขอพรให้โลกแตกอ่านะครับ แต่ว่ากรณีกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเธอเลือกโลกก็คือปกป้องโลกที่ที่เธออาศัยอยู่ให้อยู่ต่อไปครับ เธอก็ต้องปล่อยให้มยอนมังตายไปนั่นเองนะครับด้วยการผิดสัญญานั่นเอง โดยที่จะไม่ขอพร สุดท้ายมันก็จะไปลงลงสู่คำตอบที่ว่านางเอกครับเลือกได้เพียงว่าจะเลือกคนรักหรือเลือกโลกที่เธออาศัยอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งมยอนมังเองนะครับก็คือเจ้าตัวยังไม่ยังไม่รู้สึกตัวเท่านั้นเองนะครับว่าตอนนี้ตัวเองก็เริ่มมีความรู้สึกกับนางเอกแล้ว สิ่งที่เขาจะเจอก็คือว่าเมื่อถึงจุดที่นางเอกจะตายในร้อยวันถัดมาตัวมยอนมังครับจะทำยังไงครับในเมื่อเขาอ่ะมีพลังที่จะสามารถรักษาคนที่เขารักก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาจะเลือกที่จะเปลี่ยนชะตากรรมหรือโชคชะตาของนางเอกหรือเปล่าโดยที่อาจจะต้องแลกอะไรบางอย่างด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆในเรื่องเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวตนของพระเจ้านะครับที่อยู่ในรูปร่างของหญิงสาวที่ป่วยอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเท่าที่เท่าที่ข้อมูลให้มาผมรู้สึกว่าตัวละครทั้งพระเจ้าเองหรือว่าตัวมยอนมังเองไม่สามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ครับ แต่เขามีหน้าที่เหมือนคอยสอดส่องดูแลแล้วก็ช่วยเหลือบางจุดนั่นเองนะครับ ก็เลยว่า พอ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดได้แล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกทันทีเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบโหไอ้คู่นี้เนี่ยจบไม่สวยแน่นอน มันจะต้องเศร้ามากๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฉากหลายๆฉากที่ผมย้อนกลับมาดูครับโดยเฉพาะฉาก love scene หลายๆฉากผมโอเคมันฟินมันซึ้งจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็แบบรู้สึกเจ็บปวดในใจเหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายคู่เนี้ยมันจะลงเอย happy ending จริงๆหรอทำนองนี้เลยนะครับมันก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหพล็อตมันดีมากๆจริงๆนะครับก็ เลยพยายามมาอธิบายให้หลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจเหมือนผมนะครับว่าการตัดสินใจของตัวละครแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนั่นเองนะครับก็ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนางเอกครับจะตัดสินใจในการเลือกจบชีวิตระหว่างจบชีวิตโลกที่เธออาศัยอยู่หรือจบชีวิตคนที่เธอรักนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับที่ต้องขอชื่นชมเลยนะครับนอกจากเรื่องพล็อตแล้วเรื่อง character ของตัวละครแล้วนะครับซึ่ง character ของตัวละครเรื่องนี้นี่ยอมรับเลยว่าดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นคู่หลักนะฮะหรือตัวคู่รองก็ตามนะครับคือแบบทุกคนคือแบบ cast มาดีมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญก็คือเคมีคือโคตรดีนะฮะเคมีตัวละครทุกตัวคือดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคู่พระนางนั่นเองนะครับ แต่ที่ดีงามไม่แพ้กันของสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่อง ซี จี นะครับเพราะว่าเรื่องนี้คือ ซี จี ใช้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าตัวมยอนมังนะครับก็คือเป็นตัวละครระดับเทพเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเขาคิดจะทำอะไรเขาก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสะกดจิตปลอมตัวรักษาคนว้าไปโน่นไปนี่เข้าฝัน อะไรทำนองนี้ครับมันเยอะมากๆเลยแล้วก็การโชว์พลังเรื่องการควบคุมเวลาการการโชว์พลังเรื่องเปลี่ยนสถานที่โน่นนี่นั่นอะไรของเขาเนี่ยว้าไปว้ามาเนี่ยมันใช้ ซี จี เยอะนะครับแล้วเรื่องนี้คือทำ ซี จี ออกมาเนียนมากๆแล้วก็อลังการมากๆด้วยครับคือยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดนะฮะกับ ซี จี เรื่องนี้นะฮะแล้วก็สำหรับเพลงประกอบของเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ติดหูเหมือนกันนะครับไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลยนะครับก็เลยทำให้นะครับซีรีส์อย่างเรื่อง Doom at Your Service นะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าถ้าใครชอบสายซีรีส์แบบ อ่าโรแมนติกแฟนตาซีพระเอกมีพลังเหนือมนุษย์มากๆมีพลังโอ้โหระดับเทพเจ้าสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะครับกับ ซีรีส์ที่เป็นโรแมนติกที่คู่พระนางคือเคมีดีมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียกน้ำตาคุณด้วยเนี่ย มาดูเลยครับแล้วก็ใครที่ชอบอ่าแนวที่แบบเออเป็นคู่รองที่มีน่ารักกุ๊กกิ๊กมีความเคมีดีๆครับเรื่องนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขอฝากนะครับซีรีส์เรื่อง Doom at You Service ให้กับทุกคนด้วยนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service นั่นเองนะครับก็เรื่องนี้นะครับยังคงฉายอยู่ช่องทางของ VIU นะครับทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับแล้วก็ยังไงนะครับถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย